สิ่งที่คุณต้อมเห็นมีลักษณะคล้ายเงาดำตะคุ่ม เป็นรูปเป็นร่างเหมือนคนนั่งห้อยขาลงมาจากขอบสะพาน สำหรับเรื่องเล่าในวันนี้เป็นเรื่องเล่าจากคุณต้อม ซึ่งต้องขอแนะนำก่อนว่า คุณต้อมเป็นไรเดอร์ที่ชอบขับรถส่งของตอนกลางคืน เหตุผลง่ายๆก็คืออากาศเมืองไทยค่อนข้างร้อน เลยเลือกที่จะวิ่งกลางคืนควบคู่ไปด้วย และจะวิ่งมากกว่าในช่วงเวลากลางวัน ซึ่งปกติเลย คุณต้อมก็จะวิ่งไปทุกที่ที่สะดวกและได้คิวงาน โดยไม่เลือกว่าใกล้หรือไกล แต่วันที่เกิดเหตุค่อนข้างไกล และเวลาค่อนข้างดึกกว่าปกติ ด้วยเส้นทางระหว่างบ้านผู้สั่งสินค้ากับร้านที่สั่งอยู่ค่อนข้างไกลกัน คุณต้อมเล่าให้ฟังว่า โดยเส้นทางช่วงวิ่งส่งของไม่มีปัญหาอะไร ก็ยังคงวิ่งได้ปกติ จนส่งอาหารเรียบร้อยแล้ว ช่วงที่เดินทางกลับต้องขับลอดอุโมงค์ใต้สะพานเพื่อข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งอุโมงค์ที่ว่า อยู่ในเส้นทางที่ปกติจะขับผ่านในช่วงเวลากลางวัน ยังไม่เคยขับผ่านช่วงเวลากลางคืน คุณต้อมเล่าว่า ปกติในเวลากลางวันก็ดูน่ากลัวอยู่แล้ว เพราะช่วงใต้สะพานจะเป็นป่าหญ้ารกทึบ แต่อาศัยว่ามีรถผ่านสัญจรไปมา เลยไม่ได้ดูวังเวงอะไร แต่พอผ่านไปช่วงกลางคืน คือคนละเรื่องกับเวลากลางวันเลย เพราะแทบหาเพื่อนร่วมทางไม่เจอ เรื่องราวที่คุณต้อมเจอจะด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็ตาม คุณต้อมแกบอกว่า จริงๆด้วยความขับรถมอเตอร์ไซค์ มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ต่อให้น่ากลัวขนาดไหน ด้วยความไวของรถมันก็สามารถผ่านไปได้ด้วยเวลาไม่นานอยู่แล้ว แต่คืนนั้นเป็นคืนที่ค่อนข้างมืด เหมือนจะเป็นข้างแรมแสงจันทร์ก็ไม่ค่อยมี แสงสว่างจากไฟใต้สะพานก็ค่อนข้างน้อย มีเพียงแสงไฟจากหน้ารถมอเตอร์ไซค์เท่านั้น ที่ส่องสว่างพอให้เห็นเส้นทางข้างหน้า ทีนี้พอขับลงจากถนนสายหลักเพื่อเลียบคอสะพานลงมา ข้างทางมันก็จะเป็นป่าหญ้ารกทึบแล้ว คุณต้อมบอกให้ผมนึกภาพตามว่า ด้านหนึ่งจะเป็นขอบคอสะพานที่ค่อนข้างยาวอยู่พอสมควร ส่วนอีกด้านก็เป็นป่าหญ้ารกทึบอย่างที่บอก คุณต้อมบอกว่าอากาศค่อนข้างเย็นมาก ทั้งจากสภาพอากาศหลังฝนตก บวกกับช่วงค่ำคืนที่ต้นไม้ใบหญ้าน่าจะคายออกซิเจนออกมาอย่างที่ผู้เฒ่าผู้แก่เคยบอก ด้วยความหนาวเย็นแบบแปลกๆมันก็ชวนขนลุกอยู่แล้ว คุณต้อมเล่าต่อว่า ตัวเองก็เลยพยายามจะเพิ่มความเร็วรถ เรียกว่าบิดไปเต็มที่เลย เพราะอยากผ่านอุโมงค์ทะมึนนั่นไปอย่างไว ก็ลืมนึกไปว่าสภาพหลังฝนตกก็อาจจะลื่นบ้างอะไรบ้าง หรือบางทีอาจจะมีน้ำท่วมขังตรงจุดไหนก็ได้ พอออกแรงเร่งเครื่องเต็มที่ ล้อก็เริ่มปัด โชคดีที่ตัวเองขับรถค่อนข้างแข็งอยู่ ทำให้พอทรงตัวอยู่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็เกือบพลาดล้มคว่ำไปเหมือนกัน จังหวะที่พยายามเอาขาลงมาพยุงรถไว้ คุณต้อมบอกว่าเริ่มผ่อนความเร็ว จังหวะนั้นมันก็พีคเลยครับ เพราะจู่ๆก็ได้ยินเสียงสุนัขของชาวบ้านละแวกนั้น หรือหมาจรแถวนั้นก็อาจเป็นได้ทั้งนั้น มันก็พากันเห่าหอนรับกันเป็นทอด เสียงสุนัขเห่าหอนท่ามกลางความเย็นจัด มันหลอนมากครับ คุณต้อมบอกว่าอย่างนั้น ทำเอาแทบไม่กล้ามองสองข้างทางเลย พยายามมองตรงอย่างเดียว แต่ถึงอย่างนั้นจังหวะที่รถใกล้จะล้ม แล้วเอาขาวางอย่างในการทรงตัว คุณต้อมก็รู้สึกเหมือนตัวเองเหยียบอะไรบางอย่างที่มันยืดหยุ่น คือถ้าเป็นพื้นถนนยังไงซะมันก็ต้องมีความแข็ง แต่นี่มันก็ไม่ใช่ คล้ายๆเราเหยียบเนื้อผลไม้หรืออะไรสักอย่าง ระหว่างฟังคุณต้อมเล่าไป ผมก็พยายามคิดตามไปด้วย ว่าเป็นไปได้ไหม ว่าคุณต้อมอาจจะเหยียบพื้นหญ้าหรืออะไรสักอย่าง ที่ทำให้เกิดความยืดหยุ่นหลังฝนตก ซึ่งคุณต้อมก็บอกกับผมว่า ตอนแรกแกก็คิดอย่างนั้น แต่จังหวะวินาทีต่อมา ซึ่งเกิดขึ้นเร็วมาก มันเหมือนไอ้ที่ยืดยืดหยุ่นหยุ่นนุ่มๆอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละ มันเหมือนจะดีดกลับมาพันข้อเท้าเอาไว้ ผมรู้สึกได้เลยนะพี่ มันคล้ายๆกับมีใครเอามือมาจับข้อเท้าเราเอาไว้แบบนั้น คุณต้อมเล่าไปเสียงก็ยังสั่นๆ บอกความตื่นตระหนก ทั้งที่ก็ผ่านช่วงเวลาที่เจอเหตุการณ์ครั้งนั้นมานานพอสมควร ผมก็ย้อนถามไปคำหนึ่งว่าไม่ได้อุปทานอะไรแน่นะ คุณต้อมบอกว่าไม่หรอก เพราะไอ้ที่รั้งข้อเท้าเราเอาไว้ มันทำให้รถแทบไม่ขยับ กลายเป็นสะดุดเกือบล้มหน้าคว่ำด้วยซ้ำ ดีแต่ว่าคุณต้อมเป็นคนขับรถค่อนข้างชำนาญอยู่ แต่ถึงอย่างนั้น มันก็ทำเอาขวัญผวาได้เหมือนกัน ก็ด้วยความตกใจนี่แหละ ที่ทำให้คุณต้อมก้มลงมองเท้าตัวเอง ทั้งที่มันมืดมากๆแต่ก็ยังพอมีแสงสลัวของไฟใต้พื้นสะพานพอให้เห็นลางๆ ทำเอาคุณต้อมถึงกับหลุดปากร้องออกมาด้วยความตกใจ จะไม่ให้ร้องได้ยังไง ในเมื่อสิ่งที่ยึดข้อเท้าของคุณต้อมเอาไว้ มันคือมือซีดขาวที่ไร้สีเลือด มือใครที่ไหน จะมาเล่นพิเรนใต้อุโมงค์ลอดใต้สะพานแบบนี้ เท่านั้นแหละ คุณต้อมถึงกับสะบัดเท้าตัวเองเต็มแรง เรียกว่ารองเท้าจะหลุดกระเด็นก็ไม่เสียดายเลย ขอให้ไปพ้นจากตรงจุดนี้ไปได้ก่อนเท่านั้น และมันก็ได้ผลครับ ทั้งรองเท้าตัวเอง ทั้งข้อมือนั่น ไม่รู้กระเด็นไปทางไหนหรอกครับ ส่วนตัวคุณต้อมเองก็บิดรถออกมาจากจุดนั้นอย่างรวดเร็ว อารมณ์และความรู้สึกตอนนั้น คุณต้อมบอกเลยว่ามันหลอนมาก ตั้งแต่ขับรถยึดอาชีพไรเดอร์ เจอหมู่บ้านหลายแห่งที่เงียบกว่านี้ ก็ยังไม่เคยเจออะไรประหลาดแบบนี้มาก่อน เสียงสุนัขก็ยังคงเห่าหอนอยู่ในเวลานั้น และมันเหมือนจะดังขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำ ตั้งแต่สะบัดรองเท้าหลุดไป โดยไม่สนใจหรือนึกเลยว่า รองเท้าข้างนั้นมันจะไปตกอยู่ที่ตรงไหน หรือแม้แต่ข้อมือปริศนาที่เกาะเท้าของเขาเอาไว้ จะถูกเหวี่ยงไปในทิศทางใด มุ่งหน้าแต่จะขับรถให้พ้นจากอุโมงค์นั้น เพื่อให้ถึงถนนสายหลักให้ได้ ด้วยใจที่เต้นระทึก เพราะในชีวิตของต้อม เขาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์สุดหลอนแบบนี้มาก่อนเลย แม้จะขับไรเดอร์มานาน เคยรู้สึกเหมือนจะเจอเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติอยู่บ้าง แต่ก็ไม่มีครั้งไหนที่ชัดเจนเท่าครั้งนี้เลยจริงๆ โดยคุณต้อมเล่าต่ออีกว่า หลังจากพยายามขับรถเพื่อให้พ้นจากจุดวิกฤตนั้นไปให้ได้ ระหว่างทางเขาได้กลิ่นเน่าเหม็น เหมือนกับซากศพคนหรือสัตว์อะไรสักอย่าง โชยมาอย่างรุนแรง ต้อมบอกว่าตอนนั้นรู้สึกเลยว่าทำอะไรไม่ถูกเลยจริงๆ ระหว่างความกลัวกับความรีบร้อน ทำให้เกือบล้มหลายครั้ง แต่อะไรก็ไม่ชวนขนลุกขนพองไปกว่า ก่อนที่ต้อมจะพ้นจากจุดวิกฤตใต้อุโมงค์กลับรถนั่นมาได้ ฉับพลันนั่นเองครับ เขาก็รู้สึกเหมือนมีดวงตาหลายคู่ที่จ้องมองเขาอยู่ แถมยังมีบางสิ่งไหวๆอยู่จากทางด้านข้างขอบสะพานอุโมงค์กลับรถนั่นด้วย นั่นมันอะไรกันแน่ สิ่งที่คุณต้อมเห็นมีลักษณะคล้ายเงาดำตะคุ่ม เป็นรูปเป็นร่างเหมือนคนนั่งห้อยขาลงมาจากขอบสะพาน ที่มั่นใจว่าเหมือนคน ก็ตรงที่ขาข้างหนึ่งห้อยลงมานั่นแหละ แกว่งไปมาเป็นที่สังเกตเห็นชัดเจน แม้จะเป็นคืนเดือนมืด แต่อะไรก็ไม่พีคเท่ากับแสงไฟหน้ารถที่ส่องสว่าง สะท้อนให้เห็นท่อนขาที่ซีดขาว ลักษณะของมันไม่ได้ต่างจากมือที่เกาะคุณต้อมที่สะบัดหลุดหายไปในความมืดข้างทางนั่นเลย คุณต้อมบอกตาไม่ได้ฝาดไปแน่ๆ เพียงแต่มันแค่ช่วงเวลาสั้นๆ เหลือบมองอีกทีก็คือหายไปหมดแล้ว ตอนนั้นผมอดถามด้วยความสงสัยไม่ได้ว่า คุณต้อมยังกล้าหันกลับไปมองอีกด้วย ซึ่งต้อมเล่าให้ผมฟังต่อว่า ที่กล้าหันกลับไป เพราะอยากให้มั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ตาฝาดไปแน่ๆแม้ภาพที่เห็นจะมาช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันก็มีเหตุการณ์ต่อเนื่องอีก ทั้งกลิ่นเน่าเหม็นที่ยังโชยมาตลอด หนักไปกว่านั้นก็คือ บนเส้นทางที่พื้นถนนยังเปียกฝนอยู่ แสงไฟหน้ารถส่องกระทบกับกองเลือดสีแดงสดที่อยู่ข้างพงหญ้ารกทึบ เรียกว่าพอขับผ่าน กลิ่นคาวเลือดมันก็คละคลุ้งไปหมด คุณต้อมยังบอกอีกว่า เรื่องถนนหนทางที่ขับผ่าน ก็เชื่ออยู่ว่ามันมีพลังงานบางอย่างอยู่แทบทุกเส้นทาง อยู่ที่ว่าเราจะไปแจ็คพอตเจอเข้าเมื่อไหร่ โดยคุณต้อมเองก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน ยิ่งตอนที่เห็นคราบเลือดก็เย็นวาบไปเลยเหมือนกัน คือมั่นใจว่าต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ตัวเองเจอ สิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเจอแบบนี้ ซึ่งมันก็จริงนะครับ เพราะขับผ่านกองเลือดมา อีกนิดเดียวจริงๆ จะพ้นช่วงอุโมงค์ข้ามแยกนั้นแล้ว ก็ยังอุตส่าห์เห็นภาพจากกระจกมองหลัง จากแสงสว่างที่เริ่มมีในช่วงใกล้ขึ้นถนนเส้นทางหลัก คุณต้อมบอกว่ามันเป็นตัวเป็นตนเหมือนคนอย่างเราๆเลย และช่วงจังหวะที่รถใกล้จะขับขึ้นเส้นทางหลัก จากกองเลือดที่นองพื้นอยู่ กลับไหลนองเต็มไปหมด คล้ายกับว่าเราขับรถผ่านน้ำที่เปียกบนท้องถนนที่ว่าลื่นและต้องระมัดระวังอยู่แล้ว แต่นี่คราบเลือดที่ทำให้ลื่นยิ่งกว่า ลื่นจนเกือบทรงตัวไม่อยู่ คุณต้อมบอกไม่เคยรู้สึกกลัวอะไรแบบนี้มาก่อน เวลานั้นทั้งมืดทั้งเงียบสงัด ไม่มีเพื่อนร่วมทางตามมาเลย และก็มีเสียงเหมือนนกกลางคืนบินโฉบไปมา หรือมันจะได้กลิ่นคาวเลือดเหมือนคุณต้อมก็ไม่แน่ใจ ซึ่งแกได้เล่าต่อว่า ใจหายใจคว่ำมากกว่าจะขับขึ้นเส้นทางหลักได้ ตอนแรกแกก็คิดว่าตัวแกคงจะหลอนจนหวาดระแวงคิดไปเองหรือเปล่า ถึงพวกคราบเลือดอะไรต่างๆนานานั่น เพราะจริงๆแล้วก็ได้ยินมาเยอะ คนที่กลัวผียิ่งมีความกลัวยิ่งจินตนาการกันไป ส่วนตัวคุณต้อมเอง แม้ไม่ได้กลัวจนขาดสติ แต่เหตุการณ์ที่เจอก็ทำเอาหวาดผวาไปเลย และทันใดนั้นเองคุณต้อมได้ยินเสียงเหมือนฝีเท้าคนดังในความมืด และได้เห็นภาพหลอนปรากฏขึ้นเป็นเงาดำอยู่บนขอบสะพาน มายืนตระหง่านอยู่ริมทางที่แกขับขึ้นไป วินาทีนั้นคุณต้อมตกใจมาก รู้เลยว่าไม่ใช่คนแน่ๆ เพราะเนื้อตัวเปื้อนไปด้วยคราบเลือดบนเสื้อผ้าที่ขาดแหว่ง ใบหน้าซีดขาว แม้มือที่ยื่นออกมาโบกรถ ก็ขาวซีดจนเห็นถึงร่องรอยปริแตก น้ำเลือดน้ำหนองที่ไหลเปื้อนเปรอะไปหมด กลิ่นเหม็นเน่าที่โชยมา เชื่อเลยว่ามาจากสิ่งที่เห็นตรงหน้านี้แน่ๆเท่านั้นแหละ คุณต้อมถึงกับปิดไม่คิดชีวิต ขอกลับให้ถึงบ้านก่อน วินาทีนั้นเชื่อเลยว่าเจอดีเขาให้แล้ว เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนจริงๆว่าจะได้เจอ นับว่าโชคดีจริงๆที่ขับฝ่าช่วงอุโมงค์ลอดใต้สะพานนั้นมาได้ และด้วยความหลอนระทึกในคืนนั้น คุณต้อมบอกว่า กลับถึงบ้านก็เล่าให้แฟนฟังก่อนเลย ว่าไปเจอเรื่องระทึกขวัญอะไรมา จะไม่เชื่อก็ไม่ได้ เพราะถึงบ้านนี่กลิ่นคาวเลือดยังคลุ้งติดมาอยู่เลย สองคนกับแฟนเลยเดินออกมาฉายไฟดูที่บริเวณล้อรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง ก็ถึงกับช็อกไปเลยเหมือนกันครับ เพราะมันมีคราบเลือดติดอยู่ที่ล้อจริงๆส่วนที่ติดอยู่แม้จะไม่มากแต่มันก็มีกลิ่นชนิดที่หลอนจนนอนกันแทบไม่หลับไปเลย ลำพังแฟนของคุณต้อมไม่เท่าไหร่ เพราะไม่ได้เจอกับตัวเอง แต่คุณต้อมนี่ทั้งภาพทั้งเสียงทั้งกลิ่น มันติดหูติดตาไปหมด กว่าจะหลับได้ต้องสวดมนต์แผ่เมตตาไปก็หลายบท เช้ามาเจอเพื่อนๆไรเดอร์ด้วยกัน ก็อดที่จะพูดถึงเหตุการณ์ที่แต่ละคนเจอมาไม่ได้ พอเล่าถึงเรื่องนี้ขึ้นมา ก็มีน้องอีกคนบอกเลยว่า สงสัยจะอุโมงค์หลอนเดียวกัน น้องนั่นก็ว่าเจออยู่คืนก่อน แต่มารู้ทีหลังว่า หลายอาทิตย์ก่อน มีลุงแกถูกรถชน แล้วกระเด็นตกจากสะพานลงมาตรงพงหญ้าใกล้กับทางขึ้นถนนสายหลัก นั่นแหละคุณต้อมแกบอกรู้เลยว่า ทำไมถึงไม่มีเพื่อนร่วมทาง คือคนที่รู้เรื่องโดยเฉพาะชาวบ้านละแวกนั้น เขาก็ไม่ค่อยมีใครกล้าผ่านกันช่วงกลางคืนหรอกเพราะว่าเจอกันบ่อย ไม่มานั่งตรงขอบสะพาน ก็นอนอยู่ตรงพงหญ้าข้างทางเลย แต่ว่าของคุณต้อมนี่เจอหนักหน่อย ถึงกลับมาคว้าข้อเท้าเอาไว้ จะว่าหลอนระทึกก็ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนที่ฮาก็คือ รองเท้าที่หายไป จนถึงทุกวันนี้ก็ยังจำได้แม่นยำว่า รองเท้าคู่เก่ง หายไปเพราะผีมาเกาะขา จนต้องสะบัดเหวี่ยงไปไร้ทิศทาง และนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าสุดหลอน ที่คุณต้อมได้ประสบพบเจอมาช่วงผ่านอุโมงค์ลอดใต้สะพานกลับรถ บนเส้นทางสายหนึ่งย่านชานเมืองนนท์ ในคืนฝนตกที่ทำเอาทุกวันนี้แทบไม่กล้าลอดใต้อุโมงค์เลยทีเดียว